จะเอาลูกนี้ผัดก็ไม่ ไทยรัฐจะทำปูผัดผงกะหรี่ค่ะ ก็ตัวสองตัวไหม ประมาณนั้นนะคะ ต้องเอาปูไปล้างก่อน ก็บอกกัน เราจะให้ดู เนี่ยเป็นปูตัวดำๆเนี่ยค่ะ มาล้างผ่านน้ำ ก็ล้างๆใช่ไหมคะ เอาไหม <laughs> สวัสดีค่ะพบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะไทยรัฐจะมาทำผัดปูผงกะหรี่ค่ะ มีกระเทียม ก็ใส่กระเทียมด้วย สมมติ ก็หั่นใส่ ใช่ไหม เอาไปผัด หั่นผัก ขึ้นช่าย เนาะ จึบๆจับๆ ต้นหอม ประมาณนี้ค่ะ ก็มีแค่นี้เนาะแล้วก็หัวหอมค่ะประมาณนั้น แล้วก็ไปดูมานะคะ เดี๋ยวไทยรัฐจะทำให้ดูแบบ ใส่ ให้ดูเลยปะ แล้วก็คิดไม่ออกก็เอาอย่างนี้แหละ เอ๊ะไม่ออกว่าหั่นยังไง ดูผ่านๆนะ เข้าไปดูอีกรอบที่กินเคยทำแล้วนะแต่ว่า เราไม่ค่อยได้ทำเราจำไม่ได้ว่าทำแบบไหนบ้าง หรือว่าเราจะหั่นยาวๆก็ได้ ใส่ทั้งหัวนี่แหละหัวมันจะได้ ใช่ไหมก็กรีดมันในจักหน่อย ที่กินผ่ายังไงก็เดี๋ยวไปลงมือผัดกันเลย เดี๋ยวทำน้ำมันอันนี้ก่อน เดี๋ยวมาทำเนี่ยค่ะก็เตรียมไว้ผัด เห็นไหมเอาไปผัดได้พร้อมกัน ประมาณนั้นต้มไหมนะก็ใส่นมจืดลงไปนิดนึง เพื่อผสมไม่ถูกต้องแต่ว่า เป๊ะๆเนาะแต่ว่าอันนี้เป็นผงกะหรี่นะคะ ไม่อยากให้มันเงานะคะ ผงกะหรี่ใส่หลายแบบนี้น้องบันอันนี้คือผงกะหรี่เนาะเราก็ใส่ลงไปอย่างนี้ค่ะ ประมาณนี้อ๋อกะเอาค่ะ ผงกะหรี่เสร็จแล้วใช่ไหมทำน้ำมันหน่อยเนาะ ประมาณนี้ น้ำพริกเผาค่ะ ก็ใส่ลงไปด้วย เพื่อปรุงพะนะ แมนพุก ไม่ใช่ว่า Thairat K จริงนะ <laughs> ไม่ใช่นะคะ นี่มันขั้นตอนเขามันก็ทำผิดนี่ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ใส่ไข่ลงไป ไข่เราก็ ล้างแล้วนะแต่ว่าใส่ไข่ลงไป ใส่ไข่ค่ะ สองลูกนะ เห็นไหมคะใส่ไข่ลงไป ประมาณนี้ ประมาณนี้ตัวเนาะ อันนี้พริกไทยขาวอะค่ะ <laughs> ใช่ไหมเถอะ อย่างอื่นเราก็ไปเพิ่มข้างผัดปูผงกะหรี่ค่ะ สิ่งที่เราทำนี่ก็ไม่รู้ว่าจะถูกไหมคะเนาะมันก็ไม่ 100%เนาะ โอเคก็คนมักสุดอัน เฮ็ดผัดปูผงกะหรี่ป่ะคะยังไม่ได้ซักไงกะว่าใส่อีกครั้งหนึ่งก็จะซักได้ค่ะ <laughs> ก็เลยมาใส่ผัดปูผงกะหรี่ซะเลย สมมติว่าอันนี้เราอยากใส่ไม่ต้องสมมติหรอกใส่ตัวนี้ก็ได้หรือว่าเราจะไปเพิ่มตอนที่ เราผัดก็ได้ แล้วก็ตีเข้าหากันอะไรประมาณนั้นนะคะ มันก็ง่ายๆดีเนาะ นี่เลย เราไปใส่เพิ่มตอนที่เราไปชิมเดี๋ยวผัดให้ดูเลยค่ะ เดี๋ยวผัดให้ดูนะ ว่ามันจะออกมาเป็นจังไงโอ้แล้วก็มีแบบนี้ค่ะผัดตามที่เราชอบเนี่ยแล้วก็ปูอยู่ในนั่น แล้วก็น้ำผัดอะไรประมาณนี้ก็พร้อมแล้วค่ะ พร้อมที่จะผัดแล้ว แค่นี้ตัวเนาะ <laughs> โอ้โหบักนัดเพิ่นเลย งมซะเหลือเกิน จะพาบักนัดแล้วบัดนี้ทำไมเนี่ย เลย นะคะ ก็ผัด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 แล้วก็ปูลง ตักใส่น้ำสักหน่อย โอเค แล้วปิดฝาไว้ แต่ปูมันจะสุกเร็วอยู่แล้วนะได้แล้วค่ะ โอเค นะคะใส่ลงไปการทำไทยรัฐก็อาจจะไม่เหมือนคนอื่น ตรงนี้ก็ไม่รอเนาะเอาใส่ไปเลยค่ะ สิ่งที่เราปรุงทุกอย่างไว้เห็นไหม น้ำตาลอะไรค่ะน้ำตาลอะไรก็ได้เอาใส่สักหน่อย น้ำตาลค่ะน้ำตาล โอเคค่อยนัวให้เราสามารถเพิ่มทีหลังได้ น้ำปลาค่ะ โอเค แค่นี้เลยค่ะ ที่ยังต้องทำไฟค่อยแบบนี้แบบนี้ค่ะ ผงกะหรี่กับผงกะหรี่ไฟแรงไปหน่อยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ สักหน่อยนะ ประมาณนี้ ไปอย่างเงี้ยก็จบแล้วค่ะ เห็นไหม เดี๋ยวจะไลฟ์สดตักให้ดูนะคะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวตักให้ดูแล้วโชว์ ใส่จานนะคะโอเค นี่ค่ะเสร็จแล้วผัดปูผงกะหรี่ ไม่มีอะไรแล้วค่ะ เดี๋ยวที่ตักออกมาจากกระทะแล้วเมื่อกี้ไลฟ์สดก็เลย <laughs> ไม่ได้ให้ดูตอนตักเนาะก็ไปดูตอนไลฟ์สดเอานะคะเหมือนกันเลยค่ะผัดออกมาได้ดีทีเดียวนะ โอเคนะคะเห็นไหมเดี๋ยวไทยรัฐจะให้ดูใกล้ๆช่วยกดติดตามไทยรัฐด้วยนะคะสวัสดีสวยๆก่อนแล้วก็ช่วยกดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะไปดูตอนตักที่ไลฟ์สดนะคะโอเคมาดูใกล้ๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ มันน่ากินจริงๆค่ะจริงๆแล้วอร่อยด้วยนะเนี่ยโอ้ย